สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องอนันต์นะคะเซียโรสโกค่ะ
CEO1 ครับ
เราตั้งใจที่จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ กับหลายๆคนที่สงสัยว่าแบรนด์นี้มันแตกต่างยังไงนะคะ เราก็เลยจะมาตอบทุกข้อสงสัย
ซึ่งเป็นคำถามนะครับที่เรา list มาจากตัวแทนหลายๆคนนะครับเขามีคำถามเหล่านี้ในใจเขาคลิปนี้เนี่ยเราจะเล่าให้ฟังให้หมดว่าทำไมถึงควรทำโรสโก
ใช่
นะครับ
สินค้าทุกตัวของแบรนด์โรสโกแตกต่างยังไง อย่างแรกเลยนะคะ คือเป็นสินค้า global brand ทั้งหมดเป็นสินค้าที่ผลิตต่างประเทศเท่านั้น
ครับ
ครีม เจลล้างหน้านะคะ ที่ผลิตที่เกาหลีกับแลบชื่อดังระดับโลก รวมถึงคอลลาเจนนะคะ ที่ผลิตที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเปิดตัวน้องเซรั่มของเราที่ผลิตที่ฝรั่งเศส
เมื่อเอาสินค้าในลักษณะเดียวกันเช่นครีมบำรุงผิวหน้ามาวางรวมกันเนี่ยเราต้องเด่นขึ้นมาเลย
ไม่แตกต่างจะทำไปทำไม
นะครับสำหรับการขายสินค้าของ Rose Gold นะครับก็จะมีหลายๆตัวนะซึ่งกำไรจะอยู่ที่ประมาณ 40% ถึง 250% จากการลงทุน
โอ
นะครับคือต้องบ้อกเลยว่ากำไรเยอะมากๆในแบรนด์ของเราเนี่ยตอนนี้ก็มีตัวแทนหลายๆคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญการขายออนไลน์เลยคือขายมาหลายแบรนด์ทำมาหลายแบรนด์ทุกคนล้วนแล้วแต่พูดว่าเป็น rate ที่โหดที่สุดในวงการเป็น rate ที่แบบมันเอื้อต่อการเติบโตมากๆนะครับ
คือแตกต่างที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในฐานะที่ตัวแทนขายให้กับลูกค้า ก็กำไรจุกๆมากๆ
ใช่
หรือจะเป็นตัวแทนกันเอง ขายให้กับตัวแทนกันเอง ก็กำไรจุกๆมากเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเวไหนบอกเลยว่า rate ราคาของโรสโกถูกคิดค้นวางรากฐานมาแล้วว่าทำยังไงให้ตัวแทนโรสโกรวย
จะขายปลีกจะขายส่งกำไรดีทุกจุดรวยได้ทุกจุดสำหรับการเริ่มต้นทำแบรนด์โรสโกการลงทุนเริ่มต้นเลยนะฮะแค่ 2,000 บาทและบอกได้เลยว่าลงทุนเริ่มต้น 2,000 ได้กำไร 1,900 คือกำไรประมาณ 95%
ยิ่งเปิดบิลเยอะขึ้น rate ก็จะยิ่งถูกลงแต่เนี่ยพูดถึงแค่เริ่มต้นแบบน้อยมากๆ ลงทุนแค่ 2,000 บาทนะคะเรียกได้ว่าง่ายมากๆการมาเป็นตัวแทนโรสโก
ครับ วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าไม่อยากให้ทุกคนมองเพียงมุมเดียวในเรื่องของกลไกราคานะครับเพราะว่าในท้องตลาดก็จะมีครีม 99 บาทก็มี 59 บาทก็มีกลไกราคาไม่สามารถตอบโจทย์ทุกอย่างผมอยากจะให้มองแบบนี้ว่ามันคุ้มค่าไหมในสินค้าตัวหนึ่งมันมีมิติเยอะมากๆถ้าพูดถึงครีมของ Rose Gold ตัว Secret Forest Cream นะครับผมราคา 790 บาทแต่ทุกคนดูนะ 1 เราซื้อสิทธิ์นวัตกรรมเลยนะครับมีเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยที่เป็นเนื้อครีมน้ำแตกสีชมพูและเราใส่สารสกัด 21 ตัวซึ่งเป็นสารสกัดที่แบรนด์ออนไลน์ทั่วไปไม่ใส่แต่จะเป็นสารสกัดที่มีแต่เคาน์เตอร์แบรนด์ราคาหลักพัน up ใส่เท่านั้นหลักหมื่นก็มีตัวสารสกัดก็คือพรีเมียมมากๆถ้าไปพลิกหลังกล่องลอง search Google ดูคุณเห็นแล้วคุณจะอึ้งเลยว่าโอ้โหเราจะได้ใช้สารสกัดคุณภาพขนาดนี้ในสินค้าตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ในราคาเพียงแค่นี้
ใช่ยิ่งไปกว่านั้นเราผลิตจากประเทศเกาหลีถ้าเป็นแบรนด์ออนไลน์ทั่วๆไปมักจะเป็นลักษณะว่านวัตกรรมจากเกาหลีนะสารสกัดจากเกาหลีนะแต่ของเราคือผลิตจบที่เกาหลีเลย
เกาหลี
packaging สวยงามหรูดูแพงเอยทุกอย่างสำคัญที่สุด 30 ml ราคา 790 โดยส่วนมากแล้วเนี่ยทั่วๆไปในครีมออนไลน์จะอยู่ที่ประมาณ 15 ml ซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากว่าผมทำครีมตัวนี้ในไซส์ 15 ml แล้วกดราคาให้ต่ำก็สามารถทำได้ แต่อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของกลไกราคาเพียงอย่างเดียว ให้ดูว่ามันคุ้มค่าไหม ในยุคนี้จริงๆแล้วเรื่องกลไกราคาลูกค้าไม่ได้มองตรงนั้นด้วยซ้ำลูกค้ามองถึงความคุ้มค่าว่าถ้าจ่ายในราคาเท่านี้
แต่ได้ขนาดนี้
ได้ขนาดนี้โอ้โหมันน่าจ่ายมากๆนะครับ
ที่สำคัญที่สุดที่ไม่มีใครมีในตอนนี้ในวงการออนไลน์ก็คือระบบ 5 ระบบของแบรนด์ Rose Gold ซึ่งบอกเลยว่า unique มากๆ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนที่เราจะไปเป็นเจ้าของแบรนด์เราสองคนเริ่มต้นจากเคยเป็นตัวแทนมาก่อนเคยเป็นตัวแทนตัวเล็กๆไม่ได้มีประสบการณ์ไม่มี connection ไม่มีอะไรเลยแล้วต้องเข้ามาด้วยความแบบฉันจะทำยังไงฉันจะเริ่มต้นยังไงต้องทำยังไงให้มันเกิดรายได้โน่นนี่นั่นคือเราเคยเป็นคนตัวเล็กแบบนั้นและตลอด3ปีก่อนจะมาเป็นเจ้าของโรสโกเราไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจนเรามีประสบการณ์แน่นมากๆจนประสบความสำเร็จในการเป็นตัวแทนเรารู้ว่าคนที่เริ่มต้นแล้วไม่เป็นอะไรเลยจริงๆแบบ
ถูก
blank มาเลยอ่ะจะไปใช่เราเข้าใจคนเริ่มแบบ
ต้องการอะไร
basic แล้วจะทำยังไงให้ basic กลายเป็นเทพในอนาคตในระบบที่ไม่มีใครมีเลยก็คือ5ระบบ auto 1ช่วยขายเราจะมีหลังบ้านในการช่วยขายแต่ไม่ได้ขายแทนแต่ช่วยให้การขายมันง่ายยิ่งขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์หรือเราจะไปขายออฟไลน์2ในการที่เราเข้ามาเนี่ยนะครับผมบางครั้งบางทีเนี่ยการสร้างทีมอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนต้องฝึกช่วงหนึ่งเลยเราก็จะมีระบบในการช่วยสร้างทีมให้มันมีตัวแทนมีทีมงานได้ง่ายขึ้น3ระบบช่วย training นะครับเราจะ train ให้ด้วยความ auto ไปเลย4ครับระบบช่วย reorder นี่สำคัญมากๆเป็นระบบที่จะทำให้นะครับเราเกิดเขาเรียกว่ารายได้ประจำรายได้ที่มั่นคงดีกว่าอย่าเรียกว่าประจำ
การ reorder คือสิ่งที่หอมหวานที่สุดในการทำธุรกิจ
Reorder is the king มันคือราชาของการขายในยุคนี้นะไม่ใช่ว่าขายดีคือคำตอบอย่างเดียวนะขายดีไม่พอต้อง
Yes
reorder ลูกค้าต้องซื้อซ้ำเยอะๆด้วยและโรสโกของเรา 90-99% ซื้อซ้ำแต่เรามีระบบช่วย reorder คือช่วยในการ reorder ให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเรา
เตือนลูกค้า
ช่วยเตือนเราว่าลูกค้าคนนี้นู่นนี่นั่นโอ้โหใหม่ก็มันดีมากแล้วข้อที่5ครับเด็ดที่สุดเด็ดดวงที่สุดช่วยแพ็คของช่วยส่งของนั่นเองนะครับ
สุด แน่นอนว่าปกติเราจะเห็นภาพแบบว่าแม่ค้าออนไลน์กล่องไปรษณีย์เต็มตัวกองเต็มไปหมดหรือบางคนแบบต้องแพ็คของจนถึงเช้าบางทีออเดอร์เยอะก็ไม่ได้แบบหอมหวานขนาดนั้นขึ้นเหนื่อย
โจทย์ของเราคืออย่างนี้มันเหมาะกับทุกคนเลยนะขายของออนไลน์ใน Facebook ในโซเชียลมีเดียแล้วเวลาเราต้องส่งของไม่ต้องส่งบริษัทส่งให้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการส่ง
ซึ่งปกติใครที่แบบว่าจะไปจ้างข้างนอกก็ต้องเสียเงินอีกแต่คือเรียกได้ว่าเรา support ตรงนี้ฟรี
เอาตรงๆเลยนะมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาเสียแรงงานตัวเองในการทำส่วนที่มันไม่ได้จำเป็นและไม่สำคัญแทนที่เราจะเอาเวลาวันหนึ่ง3ชั่วโมงในการต้องแพ็คของถ้าขายดีๆวันหนึ่งแพ็ค
ถูก
2-3 ชั่วโมงเลยนะเอาเวลาเนี้ยไปอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองดีกว่าปะไปเรียนรู้เรียนคอร์สที่แบบทำให้เราขายดีขึ้นดีกว่าไหม
หรือไม่ก็เวลาไปเที่ยว
แล้วสุดท้ายไปเที่ยวนะครับอยู่ต่างจังหวัดคือบางครั้งบางที
ใช่ ก็ไม่ต้องกังวล
รับออเดอร์ที่เชียงใหม่แต่ของเราอยู่กรุงเทพที่ผ่านมาคือโลกอะไรไปไงแบกของไปเชียงใหม่ด้วยตายบ้าไปแล้ว
สุดๆมาก
หรือบางทีเราไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ต้องเลยครับทุกคนขายได้ใช่ไหมส่งออเดอร์ออนไลน์
เอาง่ายๆอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะก็สามารถส่งของโรสโกได้โดยที่ไม่ต้องเป็นกังวลอีกต่อไป
มือถือเครื่องเดียวนี่คือระบบ5 auto ที่เราดันให้ทุกคนทำงานง่ายขึ้นและสุดท้ายปลายทางคือจากเจ้าของแบรนด์ที่อดีตเคยเป็นผู้นำจึงรู้ว่าหัวใจของตัวแทนต้องการอะไรครับ โอ้โห ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความภูมิใจของเรามากๆ ผมจะบอกอย่างนี้นะว่าเหตุผลที่เราทำแบรนด์ตัวแทน อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะ คือผมเนี่ยเกิดในครอบครัวธรรมดา ตอนที่เราเรียนมหาลัยเนี่ยเราไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าการที่จะมีชีวิตที่ดี หรือการที่จะคิดถึงเงินล้าน หรือการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือรวยได้เนี่ยมันจะทำได้ยังไง คือมันนึกภาพไม่ออก เพราะเรานึกภาพแต่เงินเดือน 20,000 30,000 ออกแค่นั้นนะครับ แต่ณวันที่เราตัดสินใจเข้ามาขายออนไลน์ แล้วก็มีแม่ทีมสอนเราโน่นนี่นั่น หรือเราเองหาประสบการณ์โน่นนี่นั่นจนเราสามารถมีวันนี้ได้ต้องบอกเลยว่าผมรู้สึกซาบซึ้งในวงการนี้นะครับที่ทำให้เราเปลี่ยนชีวิต เราก็เลยตั้งใจที่จะทำแบรนด์นี้ให้เป็นแบรนด์ในอุดมคติของตัวแทนช่วยให้ตัวแทนหลายๆคนเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้ง่ายขึ้น เมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาไว้ใจเราเนี่ยเราต้องทำให้เขาประสบความสำเร็จให้ได้ ถ้าใครตั้งใจด้วยนะครับและทำตามระบบด้วย คือต้องบอกอย่างนี้ว่าแล้วในคนที่ตอนนี้เปลี่ยนชีวิตกับโรสโกเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายอาชีพ
ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา หรือว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือจะเป็นคนที่อายุ 50 60 ที่ไม่เคยเข้าใจกับคำว่าออนไลน์
ใช
หรือ่จะเป็นเด็กที่อายุ 10 กว่า คือเรียกได้ว่าน้องวาวไม่สามารถ scope ได้เลยว่ามีใครบ้างที่ประสบความสำเร็จกับโรสโกแต่น้องวาวกล้าพูดได้เลยว่าแทบจะทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ สามารถอยู่ตรงนี้แล้วประสบความสำเร็จได้หมดเลย
เรายินดีกับทุกความสำเร็จของตัวแทนของเรามากๆ
ใช่ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครอยากเห็นอยากไปดูนะคะ สามารถไปติดตามได้ที่รายการจากลบสู่ล้าน ซึ่งเป็นรายการที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ก็จากการที่ตัวแทนของเราประสบความสำเร็จเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะเก็บอันนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือในเรื่องของการ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดหรือคอนเทนต์เราไม่ได้เปิดแบรนด์มาแล้วก็ทำอะไรตามๆใครไม่เลย เราไม่เคยมองใครเลย แต่เรามองแค่ตัวเอง create คิดในสิ่งที่เราอยากทำเป้าหมายของเราเองอ่ะมันจะออกมาแตกต่างเสมอ
คือเราไม่ตามแต่เราจะนำ
ใช่ในเรื่องของการ support ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์รูปภาพวิดีโอกราฟิก
รูป กราฟิก
หรือคอนเทนต์ช่วยปิดการขาย เราออกมาเยอะมากจนตัวแทนบอกว่า น้องวาวน้องหนึ่ง พี่ใช้ไม่ทัน
อย่างสายยิง ad อย่างเงี้ยจะบอกว่าพี่ไม่รู้จะเอายิงตัวไหนยิงดีเพราะว่ามันเยอะมากไม่รู้จะทำยังไงดี
<laughs> สายยิง ad บอกพี่ยิงไม่ทัน มันเยอะเกิน ถ้าเป็นสายแบบออฟไลน์เวลาไปเจอลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าถามอะไรมีคอนเทนต์ทุกอย่างให้ลูกค้าดูหมดเลย
ขอโทษนะเอาวันนี้วันเดียวเลยนะถ่ายทั้งหมด4คอนเทนต์
นี่ก็ 4 คอนเทนต์แล้ว ยังไม่รวมกับการตลาดในรูปแบบการสร้าง awareness ต่างๆ ให้แบรนด์เป็นที่รู้จักและโด่งดัง คือเรียกได้ว่าเราทำทุกช่องทางให้ตัวแทนขายดี เพราะถ้าตัวแทนขายดีแบรนด์ก็มั่นคง
คือต้องบอกว่าคำว่า Rose Gold University น้องวาเป็นคนคิด
คำว่า University แปลว่ามหาลัยโรสโกใช่ไหมแต่ในคำว่ามหาลัยโรสโกน้องว่าสื่อถึงความหมายว่ามหาลัยชีวิตจริง
อันนี้ชอบมาก
คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าเมื่อฉันจบมหาลัยแล้วมหาลัยทั่วไปอ่ะการรับปริญญาทุกอย่างมันเหมือนแบบเฮ้ย
คือ
finally
เรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้ว คนมาแสดงความยินดีว่าเอ้ยดีใจด้วยนะเรียนจบแล้วแต่จริงๆแล้วรู้ไหมว่ามันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น การออกไปใช้ชีวิตจริงๆ นอกรั้วมหาลัย แล้วบางคนอย่างเงี้ยเข้ามาในแบรนด์โรสโกหรือไม่ใช่แค่แบรนด์โรสโกก็ได้ค่ะวันนี้ทุกคนอยากจะทำธุรกิจหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากทำแล้วฉันอยากจะประสบความสำเร็จเลย หรือบางคนทำไปได้แค่แบบ1เดือน2เดือนแล้วรู้สึกว่าทำไมไม่สำเร็จสักทีเหมือนรีบเหมือนรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ คนลืมไปหรือเปล่าว่าแค่ในการเล่าเรียนมาทั้งชีวิตในการที่จะจบมหาลัยจริงๆอะทุกคนใช้ระยะเวลามาแทบจะ 30% ของชีวิตแล้วปะ
20ปี 20 20 ปี
ครึ่งค่อนแรกของชีวิตแล้วอะ Rosgold University เลยเป็น สิ่งที่อยากจะปลูกฝังทุกคนที่เข้ามาสู่แบรนด์นี้ว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะคุณต้องผ่านอะไรมากมายนะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนเข้ามาใน Rose Gold สำเร็จได้เลยภายในวันพรุ่งนี้ การที่ทุกคนเข้ามาทุกคนต้องเข้ามาเป็นนักเรียนที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตจริง up ประสบการณ์ up skill อยู่ตลอดเวลา เพราะใน Rose Gold University เนี่ยจะถูกออกแบบเป็นการ training ตั้งแต่ระดับเริ่มต้น ถ้าเปรียบเทียบเหมือนระดับเด็กปี 1 เข้ามาต้องเรียนอะไรเด็กปี 2 เข้ามาต้องเรียนอะไรปี 3 ปี 4 จนไปถึงวันที่จะประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะ advance ขึ้น มีการสอนทุกรูปแบบนะคะ แพลตฟอร์ม Facebook หรือจะเป็นยิง ad หรือจะเป็น IG หรือจะเป็น TikTok หรือจะเป็นการปิดการขาย หรือจะเป็นการพัฒนาตัวเอง การเป็น leadership การเป็นผู้นำมีทีมแล้ว คือการประสบความสำเร็จมันมีมากมายนะคะ
ในชีวิตมหาลัยเราจะต้องใช้เวลาถึง 4 ปี เพื่อที่จะเรียนปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 แล้วเพื่อที่จะรับปริญญา แล้วไปมีอาชีพจากการเรียนรู้นั้นๆ แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าในคำว่า University ของ Roscoe คือการถ้าวันนี้คุณตั้งใจเรียนจริงๆ แล้วเราเรียนจบ University ของ Roscoe มันคือการมีเงินล้านเลยนะ ขอแค่ 18 เดือนแบบตั้งใจสุดชีวิต
18 เดือน นี่ย่อลงมาถ้าทำครบ 18 เดือนนี่คือเปลี่ยนจากใบปริญญาเป็นเงินล้านเลยนะ
คุณจบ University ของ Roscoe คือการประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆเลย
ใช่ มิติของโปรโมชั่นโรสโกเรียกได้ว่า
นำเทรนด์มาก
นำเทรนด์วัวตายควายล้มโอ้ใช่คำนี้เลยพอนี้ตัวแทนบอกมานะคะที่สุดแล้วในวงการนี้กล้าพูดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแจกของรางวัลต่างๆนะคะ ที่เป็น Luxury ทุกอย่างของเราเราต้องการให้มันเป็น once in a life ของทุกคนจริงๆ อย่างทริปท่องเที่ยวเนี่ยก็คือเป็น Luxury 7 ดาว โปรโมชั่นของ Rose Gold โน้บอกเลยนะคะ ว่าไม่ได้ทำด้วยเพียงแค่เป็นเงื่อนไข แต่ทำด้วยใจของเราสองคนจริงๆ ทุกโปรโมชั่นทุกทริปท่องเที่ยวเนาะตั้งใจจัดด้วยหัวใจที่อยากจะให้ทุกคนสัมผัสชีวิตที่ไม่เหมือนใครจริงๆ
อยากรู้ว่ามันพรีเมียมยังไง ให้กลับไปดูคลิปท่องเที่ยวของเราทุกอีเวนต์เลย แล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่หาจากทัวร์ธรรมดาธรรมดาไม่ได้ ใครก็ตามที่กำลังจะเข้ามาในโรสโกหลายคนบอกหูเห็นทริปท่องเที่ยวแล้ว แล้วก็เห็นรางวัลแล้วนะฮะรางวัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ iPhone ใหม่ล่าสุด Samsung Galaxy โน่นนี่นั่น หรือเรื่องของแบรนด์เนมรถซุปเปอร์คาร์รถ
มีรถด้วย
luxury car เบนซ์ BM
คือแจกทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วอะ
ใช่ เรื่องของทริปท่องเที่ยวทุกๆการสต็อกของทุกการเปิดบิลนะครับจะมีคะแนน 2 เด้งเด้งที่ 1 มีเพื่อแลกของแลก iPhone แลกกระเป๋าแบรนด์เนมหรือแลกรถ และในสินค้าชิ้นเดิมมีคะแนนเด้ง 2 คะแนนมี 2 เด้ง เด้ง 2 คือเป็นเด้งของการเที่ยวต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทริปฮ่องกงญี่ปุ่น ดูไบรัสเซียที่คุณเห็นคลิปที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าในการเปิดบิล 1 ครั้งหรือการซื้อสินค้า 1 ชิ้น เราจะให้สะสมยาวกัน 3 เดือน นั่นแปลว่ามันมีเวลาเยอะมากๆ ยกตัวอย่างทริปท่องเที่ยวในอนาคตก็คือตัวมาลดีฟนั่นเองนะครับผมซึ่งมาลดีฟเนี่ยคือ
มันดี
4,309 คะแนน สินค้าตอนนี้โรสโกมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมก็คือ
สามารถรวมกันได้ด้วย
ใช่สามารถรวมกันได้ด้วยนะครับ 4,309 คะแนนหาร 9.8 เท่ากับเราทำเพียงแค่ 440 เซตใน 3 เดือน เท่ากับตกแล้วขายเพียงแค่วันละ 4 เซต สามารถไปมาลดีฟและจะเป็นมาลดีฟที่ไม่เคยหรูขนาดนี้ ต่อให้มีเงินเองยังไม่กล้าไปเที่ยวแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้การที่จะเข้ามาแล้วประสบความสำเร็จแล้วพิชิตของรางวัลมันนอกเหนือจากเงินที่ได้จากการขายของอีกนะ ของรางวัลพิเศษพวกนี้มันง่ายมากๆ
และทำไมต้อง 3 เดือน เพราะว่าเราตั้งใจว่าทุกๆ 3 เดือนไปเที่ยว 1 ครั้ง เพราะเราเชื่อว่า 90 วันแห่งการทำงานหนัก ทำงานหนักเสร็จปุ๊บ โอ้ยสบายใจ มีความสุขนะคะว่าโอ๊ยมาดูซิ 3 เดือนนี้เราประสบความสำเร็จไปถึงไหนแล้ว แล้วเราก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวก็คือเท่ากับการ celebrate ตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ให้ของขวัญกับตัวเอง แล้วพอไปใช้ชีวิตแบบสุดตัวแล้วกลับมาทำงาน ทำงานขายของขายของ แล้วก็ออกไปนอกประเทศไปใช้ชีวิตอีกนะคะ เขาเรียกว่าวนไปวนมาแบบนี้มันคือการเติมเต็มชีวิตของเรา
คือสรุปแล้วเนี่ยทุก 3 เดือนไปเที่ยว 1 ครั้งใครก็ตามที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับแล้วได้ฟังเรื่องราวที่เราได้เล่าไปทั้งหมดเนี่ยแล้วรู้สึกว่าสนใจที่อยากจะเข้ามาร่วมลุยไปกับเรา
ใช่
2 คนร่วมลุยกับแบรนด์โรสโกนะครับวันนี้ผมกล้าการันตีอยู่ข้อหนึ่งว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้เจอกับโรสโกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ที่อื่นหรือแบรนด์อื่นๆอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่าสโลแกนของเราคือถ้าไม่ต่างจะทำไปทำไมถ้าไม่ที่สุดเราก็จะไม่ทำในแบรนด์ออนไลน์1แบรนด์ในการที่ทุกคนเนี่ยจะตัดสินใจเข้ามาฝากชีวิตไว้ที่โรสโกนะครับผมต้องบอกเลยว่าความหวังหรือความตั้งใจที่ทุกคนจะมาฝากชีวิตมีความหมายกับเราสองคนมากวันนี้ถ้าใครอยากจะขายออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์และอยากทำกับแบรนด์ที่แตกต่างและโดดเด่นมีมิติที่ไม่เหมือนใครโรสโกเป็นหนึ่งในคำตอบที่สุดยอดที่สุดแล้วครับวันนี้ใครก็ตามที่สนใจให้ติดต่อไปหาคนที่เขาส่งคลิปวิดีโอนี้ให้แล้วก็เปิดบิลได้เลยแล้วเราเจอกันในห้อง training
และที่สำคัญนะคะก็คือสโลแกนนี้เราใช้เสมอมาตลอดนะคะ Be the best do the best
เจอกันในห้อง training ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย